วันนี้มาอะไรมาโชว์อีก
เรามีของมานำเสนอ
อ่าฮะ
ซึ่งน้องเข้ามาจากจีนเนาะเออ
อ่าฮะ
เราจะมีชื่อทุกคัน
ชื่ออะไรอีกอ่ะ ฮะ
อาหลง
อาหลง
เออ ชื่ออาหลง มาจากจีนไงอาหลง
เอา
เออ
<laughs> มีคันเดียวด้วย
มันหลงมา
อ๋อ
เออ มันหลงมาคันเดียว
คือไอ้รุ่นเนี้ย มันมาแค่คันเดียว
อืม
แล้วไม่รู้ว่ามีคนชอบนะแต่ว่าเราเอามาทดสอบให้ดูเอามารีวิวให้ดูเนาะ
ใช่เอามาขับให้ดูสนใจทักเข้ามาได้
อือฮึ อือฮึเดี๋ยวส่วน
ทักน้องอาหลงเข้ามาได้
รายละเอียด มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะแล้ว
ใช่
เรามาลองขับลองเทสกันดูก่อนว่ามันวิ่งเป็นยังไง
อ่า
สำหรับอาหลงตัวนี้คือรุ่นน่ารักน่ารักนะเป็นล้อรุ่นเดียวกับตัวพวกบิ๊กไบค์จิ๋วเลยนะครับ
ล้อขนาดเดียวกัน
ขนาดเดียวกันเลยนะครับเป็นไฟฟ้านะตัวนี้นะครับส่วนเบาะเนี่ยโอ้โหดูเบาะสวยมากเลย เบาะสวยมากสีขาว
อันนี้เขาเรียกว่าพกความน่ารักมาเต็มกระเป๋าเพราะมีกระเป๋าอยู่ตรงนี้
ใช่อ่ะข้าง หลังเนี่ยไม่รู้นะเอาไว้ซ้อนหรือเอาไว้ทำอะไรได้นะ
ใส่ตะกร้ามั้ง
ใส่ ไว้ใส่ตะกร้าใส่ของเอามัดของอ๋อมัดของไว้ข้างหลังได้ไปเซเว่นนะครับ
ไปซื้อของ เราก็พยายามมองหาประโยชน์ของมัน
ใช่นะฮะตัวรุ่นตัวนี้ไม่มีกุญแจนะมีแต่ตัวนี้แหละเอาไว้บิด
นี่
นะครับแล้วก็สามารถพับคอได้นะครับ
พับคอเก็บ
พับคอ ก็คือพับเอาลงไปตรงนี้แหละ
เผื่อเราจะเอาเขาไปโน่นนี่นั่นไง
ใช่แล้วนะครับ
เผื่อเขาเอาไปเที่ยวด้วย
ก็
ขับริมทะเลอะไรเงี้ย
ชาร์จแบตก็ 6-8 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ
ในกระเป๋ามีอะไร
หรือชาร์จทิ้งไว้
ไม่มีนะนี่ใส่ของได้
ตัวนี้มีกระเป๋าด้วยเหรอ
ใช่ไงนี่ไงไม่เห็นเหรอบอกว่าเขาหลงมา
ลืม ดู ดูนะครับ
นี่ไงนี่ไง
มีกระเป๋าเอาไว้เก็บของได้ด้วยไปเซเว่นเหมาะเลยนะครับ
ริมทะเล
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึง ว่ามันวิ่งเป็นยังไงเนาะ
ใช่ใช่
ไปยังอ่ะจะไปเลยเหรอ จะไปเลยเหรอโอ้ยโอ้ย
อ๋อเขาบิดตรงนี้
<laughs> อันนี้คือมารีวิวสดๆเลยเนี่ย
ใช่
ยัง
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเร็วเร็วเร็ว
ไม่เคยเลยนะยังไม่เคยที่จะขับเลยนะอ่ะไป เลยครับ
พุ่งชนรถคันนี้เลย
ความเร็วเท่าไหร่ประมาณเดี๋ยวลองขับดูก่อนกันเนาะ
อ่าฮะ
ไป เสียงเงียบมากขับในหมู่บ้านเนี่ยฮะเราอยู่ในหมู่บ้านนะ
ใช่ใช่มันเหมาะกับขับในหมู่บ้าน ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน
โอเค
เอาละนะ จะไปแล้วนะ
ไปสิครับ
จะขับน้องหลงไปแล้วนะ
มาเลย อ๋อ น่ารักมากอ่ะคันนี้ เด็กๆก็ขับได้นะครับทุกคน วนกลับมาแล้ว นี่อยู่ในหมู่บ้านนะเสียงไม่ดังเลย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
<laughs>
นี่ทำให้ดูว่ามีความปราดเปรียว
มันคล่องตัวดีนะ
ได้
มีความมาตรฐานนะครับดูคอแข็งแรงมากตัวคอ
ใช่ใช่
นะ
ลองดูดิเราลองพับดูนะ
นี่ครับมันต้องเอาสลักตรงนี้ก่อนนี่
อ๋อต้องแกะสลักใช่ไหม
แกะสลักตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ปุ๊บ
นี่ไงนี่ต้องแกะตรงนี้ออกเดี๋ยวทำให้ดูเลย
แล้วดันออก ใช่ใช่ โอเคแกะออกมันเป็นล็อกเนาะแล้วก็เดี๋ยวดึงตรงนี้นะ
ชุบ
ดึงนี้ออกก่อน
เราก็จะกดอย่างเดียวเลยอ๋อ
แล้วก็มากดตรงมือกดเข้าปุ๊บ
เออ
โยกลง ปุ๊บ
อ๋อ
นี่มันจะพับเป็นแบบนี้เลย
ไง อ๋อล็อกเลยนะ
Okay.
ใช่เขาก็ล็อกไว้เลยแล้วเวลาเรายกขึ้นหลังรถท้ายรถอะไรเงี้ย
นี่คือล็อกเลยนะอ๋อ มันมีพื้นที่วางส่วนอื่นได้เอาใส่รถเก๋งใส่รถอะไรรถเล็กๆก็สามารถพกไปได้
ใช่ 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 ใช่ก็คือรถเก๋งก็ได้นะยกขึ้นข้างหลังรถเนี่ย
ได้อ๋อนี่เขาจะล็อกตรงนี้
นะครับแล้วตอน
กดล็อกตรงนี้
ยกขึ้นปุ๊บ แล้วเราก็ล็อกสลักอีกทีนึงนะครับ
นี่ โอเค โอเคโอเค
ล็อกสลัก โอ้โห
ความปลอดภัยเขาได้นะ
คอนี่โคตรแข็งแรงอะนะ
โอ้เหล็กเขาหนา นี่หลงมาเป็นไงล่ะหลงแล้วเจ๋งเลยอ่ะ
น้องหลงน้องหลง
หลงแล้วเจ๋งเลยอ่ะ
นะครับนี่มีเพจด้วยนะ
เห็นอะไรคือ
นี่เขามีเพจ
นี่มีโค้ด
เห็นไหมครับมีโค้ดสำหรับรุ่นนี้นะครับก็
ม
ลองมาขับ
ีดีดหลังอย่างเดียวเนาะโอเค
มาขับให้ดูนะครับสำหรับรุ่นนี้นะก็มีราคาให้ราคาพิเศษเลยเพราะเขาหลงมานะครับ
เขาหลงมาราคาหลง
ราคา หลงเท่าไหร่
เท่าไหร่วะลืมเตรียม
<laughs> 8,000 บาทพอครับสำหรับคันนี้นะใครติดต่อมาก็ขายราคานี้เลยนะครับ
โอเค
ราคา 8,000 บาทบอกราคาไปเลยเพราะมีอยู่คันเดียวจริงๆคันนี้นะครับถ้าเกิดว่า
ใครจะมาหลงน้องหลงด้วยกันก็อ่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าติดต่อมามันสินค้าหมดก่อนก็ขออภัยด้วยนะครับก็ไปละ
จ้า
พามาดูสินค้าประมาณนี้ไปละบ๊ายบาย
ง่ายจัง อาหลง